โอ้ยอย่าร้องเถอะแม่แต่บ่ร้องก็เมียนำอยู่
ไปไปเรื่อโตมา เปล่าได้แล้วเข้าแล้วมา อ๋อ จ้าจ้า หน้าหวานเลยเนี่ยรักปักไอ้ใหญ่แดงเขาลากันแต่นี่ยังไม่กี่คนในวงอย่างช่องจ้า ได้ได้
เชื่อมันคือช่วยเกี่ยวไหม
เดี๋ยวเราตั้งอะไรเรากินข้าวก่อนเดี๋ยว
เชื่อมันช่วยเกี่ยวกันได้
ค่ะ
เอาตุ้ยใส่อันนั้นเจ้าอยู่นั่นอยู่ไสได้ถ่ายให้ในหัว บัตรเจ้า เจ้าอยู่หม้องใดบุร้านถ่ายเอกสารก็ดิ
ทางป้ามมันอ่ะ
ปั๊มน้ำมันเนี่ยบ่
เออ
มันเขียนป้ายบ่
โบข้างหลังตัดผมเลยไหม
บ่ตัวมองเขาโตบักย่างไงนึง
มองเขาคลายรถทำไม
มอเตอร์ไซค์เห็นบ่
อืม
โอ้ยบ่อึดดอกเขาเขียนเพิ่งเกิ้งอยู่
บ่อึดดอก
อยู่สำนักงานนั่นเด้
ทางปั๊มน้ำมันน่ะง่าย ทางปั๊มน้ำมัน
เจ้าของแฮงนอนเฝ้าอยู่คู่มืออยู่
เอาในหัวว่าสิเนาะ
เอาที่ไหนในหัว
เจ้าของอยู่ใกล้ๆทิมบัตรประชาชนให้ลาวแล้วก็แล้ว
เอาบัตรให้เราแล้วก็แล้วนะ
โอ้
แล้วเราถ่ายเองแล้วเหรอ
มันขึ้นยากอย่างนั้น
แต่เอกสารอยู่
เจ้าของมาต้องเสียเงินอยู่
เราถ่ายไว้แล้ว
โอ้ตุ้ยเบิ่งหลานเจ้าจักเลาสิเฮ็ดหยังตุ้ย
ผมก็บ่ยากแล้วผมก็มีส่วนตัว
เอาบ่ถือข่อยว่าแล้วว่า <laughs> เท่มันถูกเด้อล่ะ
ที่ไทยเคยได้ตัวดี
เคยมารุ่นพวกนี่ มามารุ่นรวดนี่เนี่ย
เฮ้ยก็ที่มีผู้เดียวเหรอขับรถไถ
เออมีผู้เดียวหั่นล่ะจิงหิงจังฮ้อนกว่าหมู่
เดี๋ยวให้
ไม่เคย
ขมวดเลยรอที่เลย
ดันแต่หึงวะนี่
ตัก
ดันบางอย่างนี่ล่ะ
บ้านนี้
วางสิเอาเน็ตลงนี่ล่ะ
บ่มีรักพวกอันนี้เนาะ
บางบ้านนี่เราเอาเงินมาปูตะวันนี่ก็เห็นเราเล็งมันก็เอาเอาไปซะอีกบัดนี้
มันยังเจตัวนี้ไหม
เราเอาเงินมาปูไว้ตะวัน
มันน่าสิมีนะเนาะ
มีน้องเอ้ยอยู่ในเงามัน
มาก้อยมันเราเอาหรือวะ
โหเราบ่กินปวกตุ้ย
นะบ่กินยังไงหาไปทีละครึ่งสอบถึงจะเก่า
เทเลย
เราก็ไปขัวเพื่อนเลย
ไม่รู้ว่ามึงเทกูจะได้
ลูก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 
อืม
ลูกเออ
เออไป
ไปตีมุดมุดลงไง
เห็นมาเอาถุงแปลกออก
หยังมีงูบ่ที่ยุดๆ